สวัสดีท่านผู้ชมครับ และที่ท่านผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องราวของการเริ่มต้นของความโลภของ summoner ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมเล่นนั้น ผมก็นึกว่าเฮ้ย เราอะเป็น summon ที่มีสมบัติอยู่ แล้วก็จะมีคนมาขโมยสมบัติของเรา แต่เปล่าเลยครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ เมื่อกี้เนี่ยไอ้เจ้า summoner ของเราเนี่ย ไม่ใช่ summoner ดิเขาเรียกว่า summon เฉยๆใช่ไหม อืมไอ้ผู้ใช้ summon ของเราเนี่ย ไปขโมยกล่องของพระราชามา แล้วพระราชาน่ะจะมาเอาคืนต่างหาก นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น หากเราไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเมื่อตอนเริ่มต้น เราก็คงจะไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยกำลังจะช่วยคนผิดอยู่นั่นเองนะครับ อืม นะครับ จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวที่ผิดนะครับ แต่มันก็เป็นเพียงแค่เกมให้เราเล่นนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงนั้นไม่ควรทำแบบนี้นะครับ ไม่ควรไปขโมยของของใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไม่ควรทำจำไว้ครับ อืม เอาละเรามาเข้าสู่ของเรื่องราวของเกมกันดีกว่านะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเหมือนเกมป้องกันฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะป้องกันไม่ให้ พระราชา มาเอากล่องคืนนั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้วิธีการ summon monster ออกมา เพื่อป้องกันนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปั๊บ summon ตัวแรก ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัวสีเขียวๆ ตัวแรกเลยตัวเป๊ะ เขียวมา เนี่ยว่าแล้วเชียวนะ โอเคครับ เราก็ติ๊กตามที่มันบอกเลย ติ๊ก แล้วก็เลือกวางตรงกลาง อืม เนี่ยจำได้เลยเนี่ย แน่เยี่ยมมาก แต่แล้วก็ wave ที่หนึ่งครับ ก็จะมีศัตรูมาบุก ซึ่งศัตรูก็คือทหารของพระราชานั่นเองนะครับ เกมนี้ที่ผมบอกว่าผมคุ้นๆนั่น เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับ ประมาณน่าจะเกือบสองปีแล้วมั้งนานมากครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะลองเล่นอีกสักทีหนึ่งก็เลยโหลดมาเล่นดูครับ อืม ก็เรียกว่ามีความรู้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วพอสมควรนะครับ ก็อยากเล่นใหม่ เรียกไม่ใช่อยากเล่นใหม่เรียกเล่นอีกที อืมผมแซบ ดีๆก็มีต้มแซบผ่านหน้าบ้านครับ เอาละคลิปนี้เรามาดูกันว่าผมจะผ่านไปถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้ summon monster ได้ตัวอะไรบ้างนะครับมา ตัว summon monster monster ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวเรียกว่าตัวเด็ดๆสำหรับผมเลยนะก็จะเป็นตัวหมี รู้สึกจะเป็นหมีสีดำผมหมีสีน้ำตาลสองตัวถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไม่รู้ว่า จะหาได้เมื่อไหร่นะครับในรอบนี้ อืม wave สองผ่านไปแล้วครับ มาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้น อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่าสีเขียว ขอเรียกว่าหินสีเขียวมีหินสีเขียวอยู่สิบห้าก้อน ปั๊บแล้วก็ summon มาอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวอะไรขอดีๆหมีเลยแล้วกันขอหมี หมีไปเลยหมีไหม ไม่ใช่หมี อ่ะได้ จะหมาน้อยมาครับหมาน้อยหมาน้อยวางตรงไหนดีตรงนี้เหรออ่ามันแนะนำให้ตรงนี้ก็ตรงนี้เลย โอเค แล้ว เยี่ยมโหกดไลค์ให้ด้วย อ่ะแล้วก็มาเลย หมาน้อยของเราก็ทำงานครับกัดกัดกัดมันครับ อ่ะกลับมาต่ออ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วเมื่อประมาณ นู่นน่ะเท่าไหร่นะ โอ้ยเอาหลุดมาตัวนึงขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อประมาณเกือบสองปีนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจำถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นตัวหมี หมีสีดำกับหมีสีน้ำตาล มันจะมี skill ทุบพื้นให้ stun แล้วก็ แล้วก็มันก็จะจะฟันอ่ะโจมตีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลย รู้สึกจะเป็นตัวเทพเลยแหละตัวหลักเลยแหละ ก็ไม่รู้ว่า เล่นรอบนี้จะได้มาตอนไหนนะครับแต่ก็หวังว่าจะได้เร็วๆ ก็จะได้ ผ่านด่านได้เยอะๆครับอืมเอาละ ตอนนี้ก็ กัดมันกัดมันอืมเว็บที่สี่ผ่านไปครับ คือผ่านเว็บครั้งแรกนะครับก็จะได้หินสีเขียวนะครับ ไม่ connect จ้าไม่ยังไม่ connect จ้า กัดมอนกัดมอนโอ้มาเยอะมาเยอะ มาเยอะ โอ้มาเยอะ ยิงมอน ตุ้มเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ ไม่นะ ไม่นะเราปล่อย meteor ผิดธาตุไม่นะไปแล้วไม่ <laughs> โดนไปแล้วครับ ทหารพระราชามาเอากล่องกลับไปแล้ว โอ้ ไม่น่าปล่อย ไปบอลมั่วซั่วเลย อ่าขออีกทีแล้วกันขออีกที ตรงนี้แหละ แม่ต้องมาเริ่มเว็บที่หนึ่งใหม่ครับ อืม ไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองใหม่ ก็เป็นเกมไม่ยากครับ ผมว่าไม่ยากนะ เพราะว่าเดี๋ยวดูตัวละครก่อนนะ มีตัวละครอะไรเพิ่มมาใหม่ไหมเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นนาน ก็มี ตัวธรรมดาห้าตัวนะครับ ตัวแรอยู่ แปดตัว ตัว epic อยู่เก้าตัว แล้วก็ตัว Legendary อยู่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัว แล้วก็มีพิเศษอยู่เก้าตัว อ๋อก็รู้สึกว่าตัวละครจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะจากแต่ก่อนเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมเคยเล่นมา เมื่อครั้งที่แล้ว ครับ ก็ตัวละครไม่เยอะครับ เรียกว่า อ่าพอตัวละครไม่เยอะเนี่ย เราก็จะดูที่ความสามารถของตัวละครแล้วก็เอามาวางเล่นจะง่ายกว่า ง่ายกว่าที่แบบมีตัวละครเยอะๆ มีเป็นร้อยตัวแล้วก็ เราก็สุ่มกาชาแบบได้แบบ อะไรแบบเรือเรื่อยๆได้แต่ตัวไม่เก่งเนี่ยมันก็จะ เล่นเก่งยากนะครับแต่คนที่กับกาชาที่ตัวเก่งเลยก็จะเก่งสุดๆไปเลยเงี้ยครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าแบบนี้ดีละ มาอีกแล้วเหรอ นี่นะ เออยิงมันดิ เออนึกว่าจะไม่ยิงตกใจหมดโอ้ เนี่ยครับพอมีตัว monster ไม่เยอะนะครับ ก็ อาจจะกาชาได้ตัวดีๆเร็วหน่อยนึง แล้วก็อยู่ที่การวางตำแหน่งของเราละแล้วว่าเราจะวางวาง monster ไว้ตรงไหน เพื่อให้ป้องกันไม่ให้ มันมาเอากล่องสมบัติคืนนั่นเองครับ ก็มาดูกันว่าตกลงคลิปนี้จะไปได้ถึงไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆก็เหวอ พลาดครับ อืม เว็บที่สี่ผ่านไป อะไรมา อ๋อ คนขายของ คนขายของ อ้าวโห ซื้อดิงานนี้อ้าวซื้อ เจอโฆษณา Facebook ครับ การเดินทางอ่านไม่ทัน การเดินทาง การทำสมาธิ อ่านไม่ทัน บทเรียน โอ้ อืม อย่างว่าโฆษณาอ่านไม่ทันจริงแหละ เราก็ดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง ไม่ตัดคลิปนะครับข้ามเอาเองนะครับ <laughs> อ่าโอ้โหหมุนหมุนหมุนโอเคปิด โอเค อ่าได้สิบละ เรามา summon monster กันดีกว่า ดูครับจากหินสีเขียวจะได้ตัวอะไร ขอหมี หมี หมีไหม มีไหม เยี่ยมโอ้โหได้หมีเท็ดดี้มาเลยครับ นี่แหละยอดเยี่ยมมาก ตัวนี้แหละฮีโร่ของผม ไปเลย นี่เลยตรงนี้แหละอัปเกรดได้ด้วยเอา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 อัพไปเลยนี่ เฮ้ยไม่น่าเชื่อครับได้หมีครับสุดยอดมาก อืมนี่ครับ ถึงแม้จะ ดูเหมือนไม่เก่งนะแบบโจมตีช้าแต่ว่าผมว่ามันสุดยอดอะตัวนี้ อืม นี่นะ นี่นะโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ได้หมีมันแล้ว งานนี้น่าจะผ่านไปไกลแหละเพราะว่า เก่งนะผมบอกเก่งมากตัวนี้หมีเก่งตัวนี้ <laughs> เมียว เอ๊ะมันมี speed ไม่ใช่เหรอคุณคุณว่ามี speed นะครับถ้าผมจำไม่ผิด speed ตรงไหนอ๋อเปลี่ยนภาษาได้ไหม เป็นภาษาไทย คุ้นๆว่าเมื่อก่อนผมเล่นภาษาไทยนะครับแล้วมันภาษาไทยมันหายไปไหนอะ มันไม่มีอะ speed ผมว่ามี speed อยู่นะ speed speed อ๋ออยู่นี่ shop ซื้อ ได้ไหมอ้าว อ้าว เกิดข้อผิดพลาดครับคุณเป็นเจ้าของรายการนี้อยู่แล้ว โอ้อ๋ออ๋อ อ๋อ ทำไมซื้อไม่ได้อะขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหมซื้อซ้ำอีกทีปุ๊บ ก็ ไม่ได้อยู่ดี เนาะเนาะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับคือเมื่อก่อนนะผมเล่นผ่านโทรศัพท์ แล้วผมก็ซื้อตรงนั้น ทีนี้พอมาเล่นในคอมด้วย BlueStacks ผมว่ามันน่าจะจำจำการตั้งค่าอันเดิม ไม่ซื้อ จำการตั้งค่าอันเดิมของโทรศัพท์ไว้ พอมาเล่นในคอมปุ๊บมันก็ เออหรือเปล่ายังไงทำไมมัน หรือเราต้อง login เออใช่ใช่ใช่ ถ้าผม login อ่ะ connect อ้าว login full อะไรวะ login ง่ายยังไงไม่ใช่มั้งเดี๋ยว เออก็ไม่ได้อยู่ ทำไมมัน login ง่ายจังไม่ใช่แล้ว อีกทีดิ เออต้องอย่างนี้สิหรือเปล่า อืม login สำเร็จแล้ว แล้วก็ไปดูซิซื้อได้ไหม จะใช้อันนี้อ่ะจะใช้ double speed อ่ะ ไม่ได้ เออเกิดอะไรขึ้น อ่าอยากจะบอกว่า double speed มันมีผลมากนะครับคือมันมันเร็วมากอ่ะ มันไม่อืดแบบนี้อ่ะมันจะแบบวิ่งปิ้ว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 เลยครับ <laughs> มันเร็วกว่านี้เยอะครับเกมมันจะจบเร็วมากสนุกมากครับ แต่ก็ต้องใช้ความคิดค่อนข้างจะเร็วนะ ก็ ในเมื่อผม speed เกมตรงนี้ไม่ได้ก็สำหรับคนที่ดูก็ ไป speed เอาใน YouTube เองก็แล้วกันนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า คูณสองก็แล้วแต่เลยครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตัวเกมก็จะเร็วขึ้นดูเร็วขึ้นแต่ว่า ก็จะฟังผมพูดแบบเร็วๆด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะพูดถึงเกมกันต่อดีกว่า นี่ครับเกมก็ หลังจากได้หมีมาผมว่า นี่อย่างไงล่ะทุบพื้นผมว่าทีมแข็งแกร่งขึ้นเยอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน buff มัน buff มัน buff เดี๋ยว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  ขอเพิ่มพลังให้หมาน้อย มัน buff เฮ้ยมัน buff เฮ้ยมัน buff อะไรมา buff เกราะหรือเปล่า หายไปเออเอาละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนไหมโดน นี่แน่เกือบไปแล้ววิด วิดไปหน่อยเดียวนี่ มา wave ที่เก้า โหแต่ถ้าเป็นแบบนี้ wave สิบผมไม่น่าผ่านนะ เพราะ wave สิบอะมันจะต้องมีทหารเอกที่ยืนยืนถือโล่นะเดินมา ซึ่งผมว่าไม่น่าเอามันอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับที่ได้หมีมาทันทีเลย ยิ่งถ้าได้หมีสีดำอีกตัวนะ perfect เลยแหละ จะได้ไหมแค่นั้นเองได้ตอนไหนแค่นั้นเอง เกมนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องความเร็วก็ยังสำคัญนะครับ ที่เขาบอกกันว่า ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจครับ เกมนี้ก็เช่นกันครับ โจมตีเร็วก็เป็นเรื่องของปีศาจเช่นกันอืม ตอนเริ่มต้นนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมบอกนะผมบอกว่าความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจใช่ไหมแต่ตัวที่ผมชอบอ่ะก็คือหมีตัวนี้ อ่าดูนะครับ power นะครับตรง power นะตอนนี้มันโจมตีอยู่ที่สี่สิบสองแต่ speed ของมันอะโจมตี very low มากเลย อืม ผมบอกว่าเกมนี้ speed เป็นเรื่องสำคัญแต่โจมตี very low อืม งงไหมงงไหม โจมตีช้ามากแต่ speed เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วจ้า อ๋อกดผิดกดผิดกดผิด ตบตีมัน นี่แน่ เดินมาทางนี้สิหมีอยู่นี่เดินไปนู่นทำไม โอ้แพ้แล้วครับงานนี้มาไม่รอดครับแพ้แน่นอนครับแพ้แล้วครับแพ้แล้ว <laughs> มันเข้ามาถึงตรงนี้แล้วแล้วมันก็เอากล่องไปแล้วจ้า เอาไปแล้วจ้า หนีไปแล้วจ้ากล่องนี้ไปแล้วถึงเว็บสิบครับถึงบอสเอาง่ายๆถึงบอสบอสด่านแรกนี่เอง มันเอากล่องไปแล้วจ้า เอาละครับก็คลิปนี้ก็เป็นการกลับมาเล่นเกมเดิมที่ผมเคยเล่นนั่นเองนะครับ ก็ดูไม่น่ามีอะไรยากมากมายนะครับนักนะครับ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นก็ทำได้ถึงเว็บสิบ ก็คือ ถือว่าดีแล้วครับแถมได้ตัวที่ต้องการด้วยคือตัวหมีสีน้ำตาลมานะครับ นะครับก็ต้องขอตัวไปเก็บเลเวล summon monster ก่อนนะครับ ดูว่าคลิปหน้า จะออกมาดีแค่ไหนจะถึงเว็บไหนนะครับ ก็น่าจะไปได้ลึกกว่านี้แหละชัวร์แหละเกินสิบแน่นอน แต่จะถึงยี่สิบ สามสิบหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ